ส่วนไบรตันนะคะ
พอไม่มีลุ้นเลย เออ
พึ่งไม่ได้ <laughs> พึ่งไม่ได้
แย่มาก
แล้วนี่ดันไปทำเก๋าไง
เออ
ไปโชว์
โอ้เขาไปบุกเมื่อคืนบุกใส่นะ
ไปทำเก๋าใส่ซิตี้เจอของจริงของแท้ของแท้เรียบร้อย
ต่อก่อนที่เดอะบอยจะหม่งอ่ะโหต่อบอลแบบสู้เลยอ่ะ
<laughs> โอ
แบบเอาอ่ะแบบ
้แล้วดูไปต่อหน้าประตูเขานะ
เอา เอ
แก๊กเจอของจริงเจอซิตี้เข้าไปเป็นไงล่ะ
อแบบ และแกะ press นะแบบสมมุติว่าไอตอนมันมีช็อตที่แมนซิตี้บุกเข้าไปใช่ป่ะแล้วพอดักบอลได้แกะ press คือไม่บึ้มนะ เฮ้ยขออภัยใช้คำว่าบึ้ม <laughs> ไม่แบบไม่เตะมั่วออกมานะก็คือแบบค่อยๆแบบแกะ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 ออกมาเอาโหเอาคิดในใจก่อนที่จะโดนยิงนี่คิดในใจคือแบบ
ค่ะ ใช่
มาแน่คืนนี้มาแน่เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะที่เนี่ยเสมอ
ก็ครึ่ง
แต่ปีนี้ที่บ้านอ่ะที่บ้านแล้วที่ปีนี้ที่บ้านเชล แมนซิตี้อ่ะชนะแค่ 2-1เอาละมาแน่
ใครจะหยุดเขาได้ก็บอกแล้วใครเมื่อคืนใครแบบรอดูรับรอง
มา
3-0 ปิดทีวีค่ะ
<laughs>
นะก็3ประตูในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยมาได้อีก1ประตูนะคะถล่มไบรตันไปเลย
ครับ
4-0 ค่ะก็มีเพิ่มเป็น76คะแนนตอนนี้แซงลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นอันดับ2ละแล้วก็ทำแต้มไล่จ่าฝูงอาร์เซนอลคะแนนเดียวเท่านั้นแต่เตะน้อยกว่า1นัด
นี่เดี๋ยว ครับ เฮ้ย เดอะบอย เดอะบอยเดอะบอยเดอะบอยหม่งลูกแรกเลยนะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะเขาทำประตูจากการหม่งได้
ใช่ เดอะบรอยแล้วก็ฟิลโฟเดนไหนบอกโฟเดนป่วยไม่สบายเลย
ลูกแรก โฟเดนสุดยอดเลยอ่ะ 50 ลูก
<laughs> โหดมาก
นี่ผมมีสถิติมาฝากคุณผู้ชม เป็นนักเตะคนที่ 3 ที่ทำได้ถึง 50 ลูกภายใต้การคุมทัพของเป๊ปที่อายุต่ำกว่า
ค่ะ
23 งงไหม
ใช่
คนแรกเมสซี่ คน 2 ฮาลัน แล้วก็นี่ฟิลโฟเดน
แล้วก็ใช่สุดยอดมาก
โอ้โห พอหนุ่มสุดยอดเลย
นะคะส่วนหลังเกมกันหน่อยค่ะเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็บอกนะคะว่าคือให้เครดิตกับผลงานของลูกทีมค่ะเพราะว่ารู้ดีถึงคุณภาพของไบรตันที่แม้ว่าจะเจอความยากลำบากตอนนี้จะเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมากมายแต่ก็ยังเล่นด้วยความกล้าหาญ <laughs> กล้าหาญไงเป็นไงโดนเลย
เฮ้ยจริงถ้าเมื่อคืน
<laughs> เล่นด้วยความกล้าหาญ
ใช่เมื่อคืนน่ะถ้าดูนี่แบบคือแบบช่วงก่อนที่จะโดนเดอะบอยหม่งเอาจริงๆนะ คิดในใจเลย
โห
มาแน่มาแน่
พี่เขามาเว้ยเขาไม่กลัว
มาแน่
<laughs> นะแล้วก็แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีมากและยิงได้ถึง4ประตูนะคะโดยผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องสถานการณ์ลุ้นแชมป์เหมือนกันค่ะว่าตอนนี้เหลือแค่อาร์เซนอลและซิตี้แล้วใช่ไหมซึ่งเป๊ปก็บอกว่าสถานการณ์ไม่ใช่แบบนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลอ่ะคือการไปแบบแพ้พาเลสกับเอเวอร์ตันเนี่ยซึ่งมันเกิดขึ้นได้กับอาร์เซนอลแล้วก็เราเช่นเดียวกัน
แพ้ นั่นแน่
นั่นแน่ ไม่มีทีมไหนปลอดภัยทั้งสิ้น
เป๊ปนี่มันร้ายจริงๆ
ผลงานที่เราเคยทำได้ในอดีตไม่ได้หมายความว่าเราจะทำมันได้อีกครั้งในอนาคต
อ๋อ
การเหลือการแข่งขัน 5นัดสุดท้ายเนี่ยมันแต้มมันไม่ได้แบบและแต้มเนี่ยมันสูสีมากเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่จะแข่งลูกได้เสียกับอาร์เซนอลเพราะเขายิงประตูได้เยอะและก็ไม่เสียประตู
มันสูสี
นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเนี้ยขอให้เราชนะทุกเกมแล้วก็เดี๋ยวเราตอนนี้ก็คือจะกลับไป
นี่เลย ดู
เรียกความเขาเรียกฟื้นฟูร่างกายเพื่อจะไปสู้กับ Forest ในเกมต่อไป
ดูซิว่า topic ของเราวันนี้เรือใครจะหยุดเรือหรือเรือจะหยุดตัวเอง <laughs> แล้วหันไปดูโปรแกรม ตัวแปรสำคัญก็คือนั่นแหละครับ
สเปอร์ครับ
พ่อหนุ่มไก่เดือยทองที่ยืนตะงานอยู่นั่นนะครับ
ท็อตแนมฮอตสเปอร์ใช่
อาร์เซนอลก่อน แล้วก็ตามด้วยลิเวอร์พูล
ใช่
แล้วก็ตามด้วยแมนซิตี้
พี่เขาบอกว่า
เฮ้ยอย่างนี้เราก็มีลุ้น ยุโรปอยู่วะ ถ้าเกิดว่าสเปอร์แพ้หมดเลย
โอ้โห โอ
เฮ้
้
ย
นะ
เขาท่า
แต่ว่า ออปต้าสายออป
นี่ไม่ใช่แฟนนิวคาสเซิลนั่งยิ้มอยู่ด้วยกันข้างหลัง
ทำไม ไหน ไหนไหนออปต้าสายซีนออปต้าไหนบอกหน่อยเขาทำสถิติมาใหม่แล้วล่าสุดเปอร์เซ็นต์การเป็นแชมป์
ฮะ อ๋อเปอร์เซ็นต์การเป็นแชมป์ล่าสุดเมื่อวานน่ะนะเมื่อวานน่ะลิเวอร์พูลอ่ะ เหลือ 2.7 ใช่ป่ะ
อ่ะ
วันเนี้ยหนักกว่าเดิม
เหลือหนึ่ง
หลังจากที่แมนซิตี้ชนะเมื่อคืน
เหลือ 1.7
ลิเวอร์พูลเหลือ 1.6
1.6
1.6 เมื่อวานนะ
เออ
2.7 ลิเวอร์พูลเหลือ 1.6 ตอนนี้อาร์เซนอลนะเมื่อวาน
ตกเป็นหุ้นเลย
35 วันเนี้ยเหลือ
เออ
27 แล้วก็ แมนซิตี้อ่ะเมื่อวานเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 63 63 64แถวๆนี้แหละนะครับแต่วันเนี้ยเพิ่มเป็น
ค่ะ
71.1 แล้ว
อืม
ก็ตามฟอร์มแหละ